โอเค ทุกคนทักทายเข้ามาเลยจะให้สามความลับลำพันล้านนะ แล้วก็ เดี๋ยว
ฉบับเร่งด่วน
ฉบับเร่งด่วน
ใช่
ใครใครยุคนี้เนี่ยใครไม่ทำออนไลน์ก็ถือว่าเอามากนะครับ วันนี้ก็พอดี สนุกสนุกนะครับไลฟ์สนุกสนุกเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้นะ เอ่อเดี๋ยวยืนตรงนี้ดีกว่าเจนนี่ยืนตรงนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูเดี๋ยวผมถือกล้องเอง
สวัสดีค่ะ
นี่เจนนี่บอกว่าเห็นหนังสือเล่มนี้แล้วชอบมากเขาเข้ามาใน shop ของผมเลยเดี๋ยวให้ดู shop แป๊บหนึ่ง
อ่า
ให้ดูนี่คือก็เป็น shop นะฮะ shop ของผมอยู่นี่แหละ ก็อยู่ในบัณฑิตยูนิเวอร์สนี่แหละก็สินค้าอะไรอยู่ตรงนี้ ออฟฟิศพนักงานก็อยู่ตรงนี้
โอ้ยอาจารย์ใจเย็นๆเดี๋ยวคนตาลาย
โอเคโอเคช้าๆนี่นี่ก็คือพวกเอ่อ shop ของผมนะแต่จริงๆมีหลายมีหลายหลายส่วน นี่ก็เป็นหนึ่งส่วนนะครับ วันนี้ก็ คราวนี้ก็อ่าสวัสดีทุกคน วันนี้ก็เอ่อวันนี้จะให้อันนี้พอดีเจนนี่เข้ามาแล้วมาช่วยงานนี่เจนนี่คนนี้ไงที่บอกว่าได้สิบล้านไงสิบล้าน
สวัสดีค่ะ
จากเด็กภูเก็ตนะครับตอนนั้นเป็นแอดมินอยู่ที่ภูเก็ตได้เงินเดือน แปดพัน บาท แปดพัน หรือ เก้าพัน
เก้าพัน
เก้าพัน โอเคขอโทษทีแบบโหบอกบอกบอกอะไรอะ
บอกบอก
ดูถูกไปนิดนึง
ตั้งพันหนึ่ง
เออดูถูกไป <laughs> ดูถูกเธอขอโทษที่ดูถูกนะ
โอ้โห
<laughs> ขอโทษที่ขอโทษที่ดูถูกไปพันหนึ่งเนอะ
โอ้โอ้
จากเก้าพันแบบแปดพันผมรับไม่ได้ เราใช่ไหม
ไม่ได้เลย มันต้องเก้าพันสิอาจารย์ มันค่าแรงเกือบถึงค่าแรงขั้นต่ำ
ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์นะสิบเปอร์เซ็นต์นะเออโอเคสตีฟโรเจอร์เว้ยเขาเรียกพี่ว่าสตีฟโรเจอร์ละ
อ่าเห็นไหม
สตีฟโรเจอร์สตีฟโรเจอร์คนไหนวะ
ใช่ ไอรอนแมน
อ๋อใช่เหรอโอเค นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เนี่ยอยากจะเป็นไอรอนแมนใช่ไหมอยากจะเป็นอยากจะวันนี้เนี่ยเจนนี่เข้ามาแล้วแบบเห็นหนังสือเล่มนี้เว้ยคุณคิดดูเดี๋ยวนี้เด็กเด็กสมัยนี้มีใครอ่านหนังสือมานี่เรียกเขาเป็นเด็กเลยนะเขาอายุเท่าไหร่ละ อายุเท่าไหร่ละจ๊ะ
ยี่สิบห้าขวบค่ะ
ยี่สิบห้าขวบนะแล้วก็นี่เขาเห็นหนังสือเล่มนี้สามพลังมหัศจรรย์แล้วชอบมากทำไมถึงชอบ
ใช่ชอบชอบนี่เราต้องมาดูอันนี้เลยนะคะ
อืม
เมื่อก่อนเจนนี่ไม่เข้าใจเรื่องพลังโฟกัสใช่ป่ะ
อืม
พลังของการโฟกัสสร้างหนังในใจตนพอเห็นคำว่าสร้างหนังในใจตนแล้วแบบ เฮ้ย มันเหมือนที่อาจารย์เคยพูดว่าอนาคตของเราอะเราอยากได้แบบไหนอะ
อืม อืม
คิดมันขึ้นมามองนึกภาพแล้วเราจะได้
อืม
เนี่ยแล้วอาจารย์มาขยายตรงเนี้ย
ทำไมถึงชอบ
ที่แบบ เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ มีจิตเหมือนเหมือนลิง
ใช่
ที่แบบเวลาเราคิดอะไรวันหนึ่งเราคิดแบบเป็นหมื่นหมื่นเรื่องอาจารย์และอันเนี้ยอาจารย์พูดถึงเรื่องของการ
อืม
พลังโฟกัสแล้วก็การทำสมาธิหนูนึกไปถึงตอนที่อาจารย์อาจารย์สอนเรื่องอ่ะ
อืม
อาจารย์สอนเรื่องเอ่อ หนูฟังอันนึงจูนสมองกับจีเนียสของอาจารย์ที่มีการสอนนั่งสมาธิแบบ
อืม
สี่แปดแปด
อืม
ซึ่งเฮ้ยมันเอาเราใครนะคะที่มีจูนสมองกับจีเนียสแล้วแล้วเอาอันนี้ไปอ่านคู่กันจะเข้าใจมากขึ้น
อืมอะไรอันไหนอันไหนอันไหนที่ชอบนอกจากหนังสือเล่มนี้
ใช่ อันนี้อันนี้
อ่านให้เขาฟังหน่อยวันนี้มาแชร์แชร์ในหนังสือเลยเพราะว่าเออบางทีก็ แต่ผมไม่ต้องเตรียมเนื้อหาเยอะ <laughs> วันนี้แบบว่าอ่านให้ฟังเลยแล้วกันนะครับเอาอันที่ถูกใจแล้วเดี๋ยวหลังจากหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องของการทำพันล้านออนไลน์การทำการทำอะไรที่
อืม
ได้พันล้านเร็วแล้วก็มีมีลูกศิษย์อีกคนที่มาช่วยวันนี้เนี่ยเขาก็เรียนพันล้านออนไลน์ไปแล้วก็ไปทำเงินก็ได้แสนแรกของเขาก็ทำได้จากคอร์สนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าวันนี้ให้ไปฟรีๆให้ให้คอนเทนต์ไปฟรีๆเลยนะครับอ่าอ่ะ
ใช่ อ่ะโอเค
มีอะไรบ้าง
นี่นี่ตรงนี้เลยอาจารย์
ที่ชอบคืออันนี้คนส่วนใหญ่มีจิตที่เรียกว่า
ใช่
monkey mind คือจิตเหมือนลิงคือกระโดดกระโดดโน่นกระโดดคิดนี่คิดโน่นคิดนี่ตลอดเวลาจะให้โฟกัสเรื่องดีทำยากมากเรื่องเดียวทำยากมาก
ใช่
ถึงต้องมีการสอนนั่งสมาธิผมนั่งสมาธิทุกเช้าหลังออกจากร่างกายเสร็จเป็นการฝึกจิตของตัวเองในเรื่องการโฟกัสปัญหาของมนุษย์ส่วนใหญ่คือเขาโฟกัสไม่ได้
อืม
ถ้ามนุษย์สามารถโฟกัสในเรื่องไหนเรื่องหนึ่งได้เขาสามารถสร้างอะไรก็ได้ให้เกิดในชีวิต
อืม
อันนี้เป็นคำเขียนของผมแล้วผมรู้ว่ามันใช่แบบนั้นจริงๆคือในโลกนี้มันมีอะไรเยอะมากคุณอยากจะได้อะไรคุณก็ได้หมดนะเพียงแต่ว่ามนุษย์มันโฟกัสไม่ได้ เขาอยากเดี๋ยววันนี้ก็คิดเรื่องนี้แล้วแล้วคนอื่นยัดโน่นยัดนี่มาแล้วก็เปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนโฟกัสไม่วัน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 เป็นเหยื่อคนอื่นหมด
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณสามารถโฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ แล้วคุณมีมีจิตใจเด็ดเดี่ยวตัดสินใจเด็ดเดี่ยว โฟกัสหมายความไงโฟกัสหมายถึงว่ากูจะเอาแบบนี้แล้วกูจะไม่รับอะไรที่มันไม่ใช่แบบนั้น เมื่อวานผมสอนเรื่องของความมั่งคั่ง กับความมั่นคง ไอคนที่มันมั่นคงเนี่ยมันจะเอาแต่ความมั่นคงอ่ะมันจะคิดแต่เรื่องเงินเดือนเงินเดือนประจำ
ใช่ใช่
จะต้องได้เงินเดือนนี้นะตลอดชีวิตนะแล้วก็แล้วก็จะต้องมีคนเลี้ยงฉันนะจนแก่นะจะต้องเป็นแบบแนวราชการคือมีบำนาญมีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลกูมีคนเลี้ยงตลอดชีวิตบางแล้ว
อืม
ถ้าเกิดเขาคิดอย่างนี้เขาจะไม่มีนำมานั่ง คนที่มันจะรวยได้มันต้องเด็ดเดี่ยวมันต้องโฟกัสขนาดนี้คือบอกว่ากูจะรวยจนแบบมั่งเหลือเฟือแบบไม่ต้องคิดมากไอ้เรื่องพวกนี้เรื่องกระจอกเศษเงินทั้งหมดเลยเรื่องพวกนี้เศษเรื่องแบบที่มันต้องมานั่งว่าเฮ้ยอะไรรำคาญอ่ะสี่สิบปีกูต้องมานั่งเดือนละเดือนสามหมื่นสี่หมื่นกูต้องรำคาญมาก ไอ้นั่นคือความมั่นคงของคนคนที่แบบว่าถูกปลูกฝัง
อืม
ครอบงำความคิดมา
อืม
ดีกว่าหรือไม่ถ้าคุณแบบว่าหาเงินได้ไม่ไม่แป๊บเดียวได้สิบล้านแป๊บเดียวได้ยี่สิบล้านแป๊บเดียวได้ร้อยล้าน
อืม อืม
แล้วก็ สบายทั้งชีวิตนั่นแหละความมั่นคงของจริง นั่นแหละคือบอกว่า คือพูดเรื่องนี้มันของขึ้นไง
จริงๆอ่ะมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่คนเห็นภาพชัด
อืม
คือหลายคนอะเป็นเวลาแบบว่าเปิดเพจมาใช่ไหมแล้วก็คือพอเริ่มต้นทำออนไลน์ใช่ป่ะโอเคเดี๋ยวเพจก็ต้องเปิด แพลตฟอร์มอ่ะมีกี่แพลตฟอร์มไปหมดเลยทุกอันทั้งทั้งที่แบบแพลตฟอร์มเดียวแพลตฟอร์มแรกยังไม่มั่นคงเลยยังโฟกัสไม่อยู่เลย
เออเออ ใช่โอ้เก่งเว้ยพูดพูดอันนี้คนนี้เดี๋ยวก่อนคนนี้ที่ผมพูดบ่อยๆเนี่ยเนี่ยจริงๆไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแบบว่าคนนี้เป็นหลานศิษย์เป็นลูกศิษย์ใหม่อีกทีนึง
ค่ะ
แล้วก็แบบใหม่ก็เป็นลูกศิษย์เอ่อ
ของอาจารย์
ที่ใกล้ชิดของผมนะครับแล้วก็ไปสอนต่อนี่ก็สอนคนนี้ไปคนนี้ก็เป็นหลานศิษย์ขนาดหลานศิษย์นะคนนี้ทำเงินได้สิบล้านที่ผมพูดถึงบ่อยๆที่ทำเงินจากจากภูเก็ตสามปีที่แล้ว
ค่ะ
เป็นแอดมินอยู่ที่ภูเก็ตสามปีที่แล้วได้เงินเดือน เก้าพัน บาท
ใช่
เอ่อตอนนี้ตอนนี้ทำเงินได้สิบล้านละภายในภายในสามปี
สามปี
นะครับคุณก็ทำได้ นะเขาตอนนี้ก็หาข้อมูลฟรีๆจากอินเทอร์เน็ต
ใช่
นะโอเค
แล้วก็มาฟังอาจารย์
อ่า
ฟังอาจารย์ด้วย คืออาจารย์อาจารย์ถามว่า เฮ้ย ได้สิบล้านได้ยังไงทำไมแบบไวจังสอนอะไรบ้างขายอะไรบ้าง
อืม
มีทุกอย่างเหมือนที่อาจารย์มีเลยค่ะ
อืมใช่ก็คือ copy model ของผมผมให้ใหม่ก็ copy model ผมใหม่ก็ไปสอนต่อคนนี้ก็ copy model คือพูดง่ายๆคือโมเดลที่ผมทำอะโมเดลธุรกิจนะก็คือเขาเขาก็ไปทำกันโหลูกศิษย์ของผมไปทำมาเห็นผมทำแล้วก็ทำกันแต่ผมก็สอนทุกอย่างไว้ในไว้ในคอร์สพันล้านออนไลน์
อืม อืม ใช่
ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนนะจริงๆเงินมันไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นแต่คุณจะต้องเด็ดเดี่ยวนั่นคือโฟกัสของคุณเลยมันจะต้องโฟกัสแล้วแล้วและอย่างหนึ่งคุณจะต้องเอาโฟกัสที่ความสุขด้วย นั่นคือเดี๋ยวข้อหนึ่งก่อนข้อหนึ่งต้องโฟกัสอย่างเด็ดเดี่ยวตัดสินใจแน่วแน่ความมั่นคงกูไม่เอากลัวความมั่งคั่งอย่างเดียวกลัวรวยอย่างเดียวรวยแบบเหลือเฟือแล้วข้อสองข้อสองคุณต้องอันนี้สำคัญด้วยนะ
อืม
คุณจะต้องโฟกัสที่ความสุขของตัวเอง คุณจะต้องโฟกัสที่ความสุขของตัวเองถ้าคุณทำอะไรที่ตัวเองเหนื่อยเครียดไม่ชอบคุณจะทำอะไรได้ไม่ยั่งยืน คุณจะต้องโฟกัสที่ความสุขของตัวเองแปลว่าคุณจะต้องเขี่ย เขี่ยสิ่งที่ไม่ชอบออกไปให้หมด
อืม
กิจกรรมอะไรที่คุณทำ คุณกิจกรรมอะไรที่คุณทำอ่ะ ในกระบวนการทั้งหลายแหละถ้าเกิดมันมีบางอย่างที่มันไม่ชอบ คุณจะต้องรีบหาคนอื่นมาแทน รีบหาคนอื่นมาทำยกตัวอย่างของผมเนี่ยเอ่อยกตัวอย่างสมัยก่อน ตอนที่เริ่มที่จะปั้นธุรกิจของตัวเองขึ้นมานะครับในเรื่องของธุรกิจความรู้ที่ครอบคลุมทุกอย่างเลยมีทั้งหนังสือมีทั้งหนังสือเสียงเนี่ยพวกเนี้ยเดี๋ยวช่วยดู
หนูเยอะมาก
นี่ก็คืออาณาจักรของผมนี่คือพวกคอร์สต่างๆใช่ไหมใหญ่ๆเนี่ยเห็นไหม พวกคอร์สใหญ่ๆนี่ก็หลักหมื่นตั้งแต่หมื่นห้าจนถึงสามหมื่นสี่หมื่นอันนี้ก็หกหมื่นก็มีอันนี้นะครับแล้วก็ จนถึงพวกหนังสือเสียงนี่ก็เป็นอาณาจักรของผมทำมาเป็นสิบปีละพวกหนังสือเสียงนะตอนนี้ก็เป็นอยู่ในออนไลน์หมดแล้วนะคือคนจะซื้อเป็นซีดีก็ได้หรือเป็นเป็นหนังสือก็ได้นะครับ เอ้ยเป็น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 ซีดีเป็นออนไลน์ก็ได้
เป็นออนไลน์ ใช่ซีดีกับออนไลน์
อันนี้ก็กองกองอยู่ตรงนี้ นี่ขนาดไอ้นั่นยังมีเลยเว้ย
อะไรคะ
นี่ที่เข็มขัดดัดหลัง
เข็มขัดดัดหลัง
เข็มขัดดัดหลังก็คือดัดให้หลังตรงนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้มันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาแค่ถ้าให้ดูแค่จะให้ดูอาณาจักรอันนี้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีพวกหนังส่งหนังสืออ่ะให้ดู ก็เป็นหนังสือพวกนี้อันนี้ก็คืออาณาจักรความรู้ที่ผมสร้างขึ้นมา
มีมูลค่าเยอะมากนะคะ
ใช่นี่มูลค่าเป็นพันล้าน
ใช่
มูลค่าเอ่อค่าเอ่อมันสมองเอ่ออะไรอะ intellectual property เอ่ออะไรเขาทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็สามารถที่จะผลิตซ้ำได้นะครับคุณคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าไอไอผลิตทรัพย์สินทางปัญญาที่คุณสร้างมาในรูปแบบของความรู้เนี่ยคุณสามารถผลิตซ้ำมันได้เพราะฉะนั้นเอ่อ แล้วก็นี่เป็นนี่นี่เอ่อ เนี่ยเป็นโมเดลที่ผมสร้างมาลูกศิษย์ก็ก๊อปปี้กันทำรวยกันใหญ่เลย เพราะว่าอะไรทรัพย์สินทางปัญญามันสามารถทำให้คุณเนี่ยเอ่ออย่างยกตัวอย่างบิลเกตบิลเกตก็ก็เป็นแบบนี้นะก็คือ คุณต้องเข้าใจเรื่องนี้นะคุณอย่าไปทำงานซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึงจะได้เงินเพิ่มใช่ไหมอย่างยกตัวอย่างเวลาเวลาอย่างเจนนี่เนี่ย
ค่ะ
ไปไปทำคอร์สใช่ไหมไปทำคอร์สเวลาไปทำคอร์สเวลาคนมาลงทำอัดคอร์สเสร็จรอบนึงแล้วมีคนมาลงย้อนหลังไหม
ค่ะ มีค่ะ
มาลงย้อนหลังนี่ต้องไปทำงานเพิ่มไหม
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องทำงานเพิ่มแล้ว
ทำงานนิดเดียวคือส่งลิงก์ให้
ใช่
แล้วก็รอกดอนุมัติ
ใช่นี่แค่นี้คุณ
อ่า
get เปล่าเนี่ยคุณ get เปล่าเนี่ยก็เหมือนกับบิลเกตบิลเกตทำงานก็คือทำอะไรอะตั้งแต่ Microsoft ตั้งแต่รุ่นแรกอะเขาทำเป็น Word เอออะไรนะ Windows ทำเป็น Windows ขึ้นมาทำเป็น โอ เอส ขึ้นมา ทุกคนที่ใช้ ซอฟต์แวร์อันนี้จ่ายตังค์หมด เพราะฉะนั้นคนคนคนที่แสนคนที่ล้านคนที่พันล้านคนที่อะไรก็ใช้อาจจะไม่ถึงพันล้านคนที่ อาจจะถึงก็ได้นะเพราะโลกมี เจ็ดพัน ล้านคน
ใช่ อ่ะ
โอเคอ่า แปลว่าคนที่พันล้าน ก็เขาไม่ต้องทำงานเพิ่มแล้ว
อืม
คุณต้องคิดในแบบนี้โอเคไหมนั่นคือข้ออะไรเมื่อกี้นี้ข้อหนึ่งข้อสอง
ข้อสอง
โฟกัสอันแรกคือโฟกัสเรื่องโดดเดี่ยว
ข้อสองแล้ว
ต้องเด็ดเดี่ยวเอาคำมั่นมั่งคั่งเท่านั้นความมั่นคงมันเป็นศัตรูของความมั่งคั่งจำไว้เลย
อืม
คนที่แม่งคิดเรื่องความมั่นคงนะบางฟังดีๆคนที่คิดเรื่องความมั่นคงนะ มันจะเขาจะเขาจะเขาจะมีถูก mindset เขาจะคิดมาบอกว่าคิดประมาณว่า เออเดี๋ยว อันนี้ยังออกจากงานประจำไม่ได้เพราะว่าต้องเก็บอันนี้ไว้เก็บเก็บเก็บกลัวโน่นกลัวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดป่วยขึ้นมาตอนตอนตอนแก่ทำยังไงอะแล้วเดี๋ยวพ่อแม่ไม่มีอะไรนี่
อ่า อืม
คุณต้องคิดในแนวที่ว่ากูมีเงินสักพันล้านร้อยล้าน ไอ้พวกนี้เรื่องกระจอกหมดเลยเรื่องพวกเรื่องมันเศษเงินทั้งหมดเลยพวกคุณต้องคิดแบบนี้เท่านั้นมันจะต้องตัดสินใจเด็ดเดี่ยวห้ามเป็นมังกี้ไมล์ห้ามเป็น อะไร
มนุษย์ลิงมนุษย์ลิงสมองลิงจิตลิง
มัน จิตจิตลิงมันจิตลิงที่เต้นไปเต้นมาไม่ใช่คุณคุณถ้าคุณตัดสินใจเด็ดเดี่ยวคุณจะได้มันข้อสองต้องเอาความสุขอย่างเดียวแต่ว่าอะไรนี่เดี๋ยวให้ให้คนนี้มาพูดถึงเรื่องของพันล้านออนไลน์ นี่เพราะว่า ไอตอนไอตอนที่ผมสอนเนี่ย อะไรนะเอ่อเอ่อ พูดถึงความสุขใช่ไหม
ใช่
จะต้องตัดบางคนเนี่ยไปทำโน่นทำนี่ ทำเรื่องที่ตอนนี้ซาร่าซาร่าก็เรียนพันล้านออนไลน์ไป
ใช่
แล้วก็บอกว่า เอ่อเอาเอาไปใช้ ตอนนี้ก็ทำได้หลายแสนละ
ใช่เพราะซาร่าจากเซลล์เนาะคือแบบเซลล์เนี่ยเขาจะต้องแบบว่าถูกบีบด้วยแบบยิ่งเป็นงานประจำก็ถูกบีบด้วยแบบเจ้านายอะไรเงี้ยแล้วเราไม่ชอบแล้วออกจากงานประจำอันนี้เป็นแบบอันแรกที่แบบซาร่าได้มาได้เริ่มเรียนแบบสิ่งแรกที่แบบได้เรียนจากแบบการทำออนไลน์เลยคือพันล้านออนไลน์เพราะได้มาเรียน
ไม่แล้ว ความมันมันประเด็นคือมันต้องทำด้วยความสุข
ใช่ มันจะต้องมาสิ่งจากสิ่งที่เราเรารักและเรามีด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่าซาร่าเริ่มต้นจากสิ่งที่ซาร่าชอบ
อืม
ก็คือเอาสิ่งที่เรารู้ เช่นแบบมันไม่ได้แบบเป็นความรู้ที่แบบมากเกิน แต่เป็นความรู้ที่ที่มากกว่าคนอื่น เช่นซาร่าเรื่องรู้เรื่องเกี่ยวกับการแต่งหน้าปรับลุคเนี้ย ก็ออกมา ช่วยคนอื่นเรื่องนี้
อ่าโอเค
นั่นมันคือความสุขของเรา อันนี้จริงค่ะ
ใช่ แล้วอะไรที่มันไม่ใช่มันมันขัดขวางกระบวนการความสุขของคุณต้องตัดออกไปให้หมด
ถูก
ยกตัวอย่างของผมเนี่ยคุณรู้ไหมมันไม่มีอะไร หน้าที่ผมชอบอย่างเดียวคือคุยกับกล้องคุยกับเพื่อนๆคุยอ่านคอมเมนต์แล้วคุณรู้ไหมว่าหลังจากจบเรื่องนี้ผมจบเลย
อืม
กระบวนการอื่นผมไม่ชอบเลยผมชอบสอนชอบเตรียมเนื้อหาดีๆมาสอนชอบเอ่อปฏิมีปฏิสัมพันธ์กับคนในไลฟ์นะครับแต่ผมไม่ชอบตัดต่อตอนนี้ตอนจนถึงวันนี้ยังตัดต่อไม่เป็น จนถึงวันนี้ยังเปิดเปิดไอไอไอ โอ บี เอส อะไรทั้งหลายแหล่ยังเปิดไม่เป็นเลยพวกเรื่องเทคนิคอะไรเนี่ยแม่งแบบไม่ไม่สนใจไม่ชอบไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเรื่องตัดต่อไม่ต้องมาคุยกันแล้วแต่ว่าหาคนอื่นทำไม่หมดเลยเรื่องการตอบ inbox ก็คนอื่นทำหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องปัดเรื่องที่ไม่ตัวเองไม่ชอบไว้ว่าอย่านี่ผมเห็นผมเห็นลูกศิษย์หลายคนไงเป็นแบบนี้ไงเพราะเขาเนี่ย บางคนบางคนนะขายของได้นะบางคนเรียนเอ่อเรียนคอร์สของผมไปแล้วก็ขายของได้แล้วก็แบบเอ่อขายคอร์สได้มีคนมาเรียนแต่ ถามว่าเออตอนนี้เป็นไงแบบไปหามาเนี่ยอาจารย์เหนื่อยมากเลยมานั่งตัดต่อทุกวัน <laughs> แล้วมึงนั่งตัดต่อทำไม เพราะที่มึงขายได้มึงขายได้เป็นหมื่นๆเป็นแสนๆ
ใช่ ใช่
ไอ้ตัดต่อนี่มันมันมันราคาถูกมาก
อ่า
มันใช้เวลาแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วทำไมไม่จ้างคนอื่นทำมันก็ไปขาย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 มันได้เป็นแสนเป็นล้านไปใช่ไหม
อ่า ใช่ ค่ะ ใช่เหมือนเหมือนในนี้คือแบบไคลี่เจนเนอร์คือเขาบอกไว้ว่าเขาใช้เงินทำงานเขาเป็นวัยรุ่นที่แบบประสบความสำเร็จและเป็นเศรษฐีแบบที่อายุน้อยที่สุดและเป็นผู้หญิงด้วย
อืม
แล้วแบบว่าที่สิ่งที่อาจารย์บอกซาร่าคือเฮ้ยถ้าวันที่เริ่มต้นเนี่ย สัญญากับผมว่าไปทำสามสิบวันสามสิบคอนเทนต์
อ๋อ อ๋อโอเคตอนที่ผมสอนในคอร์สเนี่ยคอร์สพันล้านออนไลน์
อ่า ใช่ค่ะ
ผมแนะนำเลยใครยังไม่ได้เรียนคอร์สนี้นะรีบไปเรียนผมว่าไม่ได้ไม่ได้กะตั้งใจมามามาแบบขายอะไรมากมายวันนี้แบบแค่แค่แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนนะรู้ว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรง่ายกว่าการที่คุณจะไปบากบั่น
ใช่
ตากตำเหนื่อยคุณรู้ไหมอันนั้นเป็นการสะกดจิตจากคนรุ่นเก่า
จริง
ฟังดีๆนะไอ้คำว่าเหนื่อยพยายามยากมึงต้องสู้มึงต้องทนมึงต้องมึงต้องไม่ไม่เหนื่อยก็ไม่ได้มาซึ่งความ มันเป็นการสะกดจิตจากคนรุ่นเก่า ไม่มีในโลกนี้มี leverage มีพลังทวีตั้งเยอะแยะมึงจะเราจะไปเราจะไปล้าสมัยทำไมที่จะไม่ใช้เครื่องผลิตเงินพวกนี้
ใช่ค่ะ
Facebook นี่แม่งเป็นเครื่องผลิตเงินอย่างมหัศจรรย์มากเลยอะ Facebook นี่แบบมันไม่มีแล้วอะที่แบบมึงอยู่แบบขอใช้เปิดห้องเรียนฟรีมันก็ให้ฟรีเปิดกี่สิบอันก็ฟรียี่สิบอันก็ฟรีห้าสิบห้องก็ฟรีร้อยห้องก็ฟรีแล้วคนมาอยู่ในห้องมึงเป็นพันคนก็ฟรีฟรีหมดแล้วมึงจะเก็บตังค์คนเป็นพันคนก็ฟรีมันก็ให้ฟรีกูเก็บตังค์ได้
จริง ฟรี
เราไม่ต้องจ่ายค่าเช่าเลยเลยฟรีหมดอะไรกันจะขนาดนี้
จริง ฟรีหมด ใช่
แล้วจะมาปฏิเสธทำไมแล้วจะไปนั่งเก็บตังค์แบบเหนื่อยๆเอ่ออะไรไม่เอานะครับทุกคน
ใช่ค่ะแล้วก็อันเนี้ยเขาบอกว่าสำหรับจิตวิทยาของคนที่เป็นโลกโซเชียลค่ะอาจารย์คนที่เป็นจิตวิทยาของโลกโซเชียลคือเราจะรู้มากกว่าคนที่เป็นยุคเก่า เล่มนี้บอกไว้เลยเก้าอย่างนะคะ
อืม เล่มคอร์สคอร์สคอร์ส
ใช่แล้วก็บอกวิธีการทำคอนเทนต์ด้วย
เล่ม เออ
วิธีการทำคอนเทนต์สำหรับแบบ โซเชียลยุคใหม่ด้วยค่ะอันนี้
ตอนนี้เขาช่วยผมขายเลยนะน่ารักมากเขาเรียนคอร์สนี้ไปตอนนั้นตอนนั้นก็เรียนรุ่นแรก
<laughs> ใช่ค่ะอ๋อไม่ไม่รุ่นแรกอันนี้คือแบบทำมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะคือ
ๆอ๋อก็เลยมาลงเรียนคอร์สนี้
ใช่ซาร่าก็เพิ่งได้มาลงเรียนคอร์สในตอนนั้นยังสองหมื่นกว่าอยู่เลยค่ะ
อ่า อ่า
สองหมื่นห้าอยู่เลยแล้วตอนนี้แบบว่าคือจาก
เออ ขึ้นไปถึงหกหมื่นแล้ว
ใช่หกหมื่นแล้วแต่ถ้าใครแบบว่าวันนี้
<laughs> ราคาขึ้นตลอด
วันนี้ซาร่าก็เลยขออาจารย์ให้
อืม
สำหรับตอนตอนนั้นซาร่าเรียนสองหมื่นห้าใช่ไหมคะแล้วก็มันขึ้นมาหกหมื่น
อืม
ตอนนี้คือถ้าหากว่า
ขึ้นขึ้นตลอดราคาราคาขึ้นตลอดเพราะเพราะคนลงเยอะไง
ใช่ ใช่แป๊บเดียวขึ้นขึ้นขึ้น
อืม
ไม่คิดว่าแบบจะขึ้นเร็วขนาดนี้ก็เลยบอกว่าอาจารย์วันนี้หนูได้แสนหนึ่งจากอาจแบบอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ราคาสำหรับใครที่สนใจเป็นมือใหม่
อืม
ไม่รู้ว่าจะเริ่มเรียนคอร์สอะไรซาร่าบอกว่าคอร์สเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของเงินแสนแรกที่ซาร่าได้
แสนแรกแต่ตอนนี้ได้เยอะกว่านั้นละ
ใช่ ค่ะ
อืมตอนนี้ได้เยอะกว่า
<laughs> แน่นอนค่ะแล้วก็ใครที่อยากได้จาก หกหมื่น นะคะอาจารย์ซาร่าให้ที่อยู่ที่
อืม
สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท
อืม
เอาราคานี้ไปเลยเพราะว่าก็ขออาจารย์
เดี๋ยวถ้าใคร
อ้อนอาจารย์
วันนี้วันนี้ถ้าใครใครดูจนถึงจนจบแล้วเดี๋ยวผมจะมีมีโบนัสให้
มีโบนัสให้ด้วย
ถ้าใครดูใครใครเล็งคอร์สนี้ไว้อยู่แล้วนะมันจะไม่มีราคาต่ำกว่านี้แล้วผมสัญญาทุกครั้งที่ผมจะออกมาไลฟ์ผมเช็คกับราคากับลูกลูกน้องก่อนว่าราคาล่าสุดเท่าไหร่เพราะเราไม่ต้องการแบบว่าเฮ้ยคนที่เพิ่งซื้อไปแล้วบอกอ้าวราคานี้ถูกกว่าอีกไม่มีแล้วนะ
จริง อืม ใช่
มันจะเป็นราคาที่ต่ำที่สุดแต่วันนี้จะมีโบนัสให้กับคนที่เอ่อ
ใช่
ซี เอฟ ในในในไลฟ์นี้นะครับสรุปอ่ะขอบใจมาก
ใช่ ค่ะ
สรุปนะ สรุป ไป เอ่อจงโฟกัสที่ความสุขของตัวเองสามคือใช้พลังทวีของ Facebook ใช้พลังทวีของ Facebook ทำ เอ่อเข้าถึงคนมากขึ้นขายให้มากขึ้นแล้วคุณจะเป็นเป็นอะไรที่ มีอะไรอ่ะมีมีเศษเงินเหลือๆใช้นะครับเหมือนกับคนเนี้ยเหมือนคนเนี้ยสิบสิบล้านเนี่ยเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ